ทุกคนดิฉันเห็นดาม่านะที่อาจารย์เบียเข้าไปตอบคําถามที่มีคนไปถามเขาว่าพระที่มรณาภาพไปแล้วเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะแล้วก็แบบสไตล์อาจารย์เบียนะยะก็พูดแรงซึ่งก็เข้าใจนะเข้าใจคนที่ดาม่าแล้วก็เข้าใจคนที่ไม่พอใจที่อาจารย์เบียไปเปรียบเปยหรือว่าไปยกตัวอย่างที่มันค่อนข้างจะ รุนแรงตามสไตล์ของอาจารย์เบียนะที่บอกว่าหมาแมวที่ไม่เน่เาก็มีอะไรก็มีมันจะไปตัดติดหาอะไรนะตามสไตล์ของอาจารย์เบียอ่ะแล้วดิฉันก็เห็นคนด่ามากกันเยอะคนไม่พอใจกันเยอะซึ่งดิฉันเห็นว่าคําถามเนี้ยอดีและดิฉันก็จะมาช่วยพูดมาช่วยพูดเนี่ยไม่ได้มาช่วยอาจารย์เบียพูดหรือไม่ได้มาช่วยพูดเพื่อปกป้องอาจารย์เบียนะ แต่ว่าคําถามเนี้ยดิฉันก็เคยพูดไปแล้วเพราะว่าคนน่ะไปถือแล้วคนก็ไปเชื่อกันเยอะจริงๆนะเรื่องที่ว่าร่างบูบาจารย์่างเกจิเวลาท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ยเป็นความอัศจรรย์เหลือเกินดูซิผมท่านก็ยังงอกอยู่เล็บท่านก็ยังยาวอยู่อันนี้ไม่เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นะคเรื่องเซลล์ในร่างกายที่มันยังไม่ได้ตาย เพราะมนุษย์หลังจากที่มนุษย์หมดลมหายใจมันก็ทํางานตามหลักของธรรมชาติของหลักธรรมนิยามซึ่งมันไม่ได้มีอะไรศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ได้มีอะไรมหัศจรรย์เลยอ่ะถามก็ดีแล้วก็จะได้ย้ํานะว่าอย่าลืมปัดฉิมโอวาทกันนะคะขยะวยะธรรมมาสังขา,าปปราอปมาเทนะสัมปาเทถะขยะวยะธรรมมาสังขารา สิ่งปรุงแต่งทั้งหลายมีอันสิ้นไปและเสื่อมไปเป็นธรรมดานะถ้าเป็นคนพุทธแล้วก็ไปติดแค่ว่าร่างกายสังขารไม่เน่าเป็นความตักติดอันนี้ก็ดูจะล้ำเกินพระพุทธเจ้าไปนะคะเออขนาดร่างกายของพระพุทธเจ้าเผายังไม่นะคะมันจะมีร่างใครมาตักติดกว่าร่างของพระพุทธเจ้าล่ะอ่ะแต่ว่าเป็นครูบาอาจารย์เป็นเกจิ ก็เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะคะไม่ใช่เป็นอาจารย์พระพุทธเจ้านะอันนี้ไม่ได้ฝากถึงพระเกจิถึงครูบาอาจารย์อะไรที่ใครเคาลบนับถือนะแต่ฝากถึงอีพวกลูกศิษย์นั่นแหละตัวดีนะชอบทําให้ครูบาอาจารย์ตัวเองศักดิ์สิทธิ์กว่าพระพุทธเจ้านะก็รู้ๆกันอยู่พระเกจิแต่ว,ว่าพระเกจิหลายรูปท่านปฏิบัติดีบางรูปท่านฉันน้อยมรณภาพตอนชรา แต่ร่างกายท่านใช่ไหมเอาวงตอุวัยวะภายในมันไม่ได้อ้วนท้วนสมบูรณ์ใช่ไหมมันก็ไม่เป็นที่บ่มเพาะของเชื้อแบคทีรียไอการเน่าการสลายมันก็ช้าบางทีมันก็แห้งไปเลยเนื้อหนังท่านมันก็แห้งไปตามสภาพอันนี้เราไม่พูดถึงการพยายามจะรักษาล่างโดยการกอกยาบางอย่างบางตัวที่เป็นการรักษาสภาพศพให้มันไม่เน่าไม่เปื่อย ให้มันคงสภาพอยู่ได้อันนี้เป็นที่รู้กันนะคะเทคนิคทางการแพทย์ไม่ใช่เรื่องอัศจรย์ใจอะไรเลยเป็นคนพูดต้องมีสติตปัญญานะคะเนี่ยดิฉันพูดแบบไม่ไปเปรียบเทียบกับอะไรเลยมาช่วยพูดอีกแรงหนึง่งอ่ะถ้าใครแบบไม่พอใจอาจารย์เบียร์ที่ไปพูดเรื่องนั้นซึ่งก็เข้าใจว่าทําไมถึงไม่พอใจในลักษณะข,ของการเปรียบเทียบซึ่งเข้าใจเลยว่ามันค่อนข้างรุนแรงอ่ะก็จะมาพูดแบบที่ไม่เปรียบเทียบ นะว่ามันจะมีใครศักดิ์สิทธิ์กว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้หรอกนะไปเห็นสิ่งที่มันไม่เน่าไม่เปื่อยเป็นของศักดิ์สิทธิ์มันก็ผิดตามหลักพุทธสิถ้าเชื่อแบบนั้นก็ศาสนาพุทธก็อยากสอนเรื่องหลักไตรลักษณ์นะเออตายเราก็ไม่เน่าไม่เปื่อยจะสอนทําไมอะ่ะทุกอย่างเป็นไปตามกฎของพระไตรลักษณ์พระอนิจจังพระทุกขังพระอนัตตาสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ถ้าไปบอกว่าร่างไม่เน่าและศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ผิดกับหลักพระอานิจจังความไม่เที่ยงะคงทนถาวรมันไม่ได้หรอกคะ่ะนะพระเกจิหลายรูปเวลาท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็แกง่งอมเหมือนคนชราทั่วไปเงินเงิน,เ,งนเนี่ยท่านสอนธรรมะไว้เยอะแยะไปดูหลวงพ่อคูณสิทําไมท่านไม่ให้เก็บร่างล่ะทําไมท่านอุทิศร่างเป็นอาจารย์ใหญ่พระเกจิที่ท่านมีปฏิปทาที่ หน้าเลื่อมใสมีปฏิปทาที่ควรพูดถึงในทางที่เอาเป็นเยี่ยงอย่างได้ดีมากก็พูดถึงกันบ้างเช่นหลวงพ่อคูณเนี่ยนะท่านมรณนะภาพไปท่านอุคิดร่างเลยเพราะท่านรู้ถ้าเก็บร่างไว้เดี๋ยวก็สร้างเวรสร้างกรรมให้ลูกสิษย์ท่านรู้ถ้าไม่อยากให้ลูกสิษย์มีเวรมีกรรมมีเวรมีกรรมยังไงมีเวรมีกรรมจากการสแสวงหาประโยชน์จากร่างท่านไงเอาร่างท่านมาสแสวงหาประโยชน์นะ แล้วบางที่บางแห่งเราก็เห็นอยู่ดิฉันเคยพูดเรื่องนี้ด้วยนะบางทีเอาล่างคูบาอาจารย์ออกมาอย่างงี้ในสภาพเปือยในสภาพอะไรให้ผู้ยงผู้หญิงไปแตะตัวท่านมันน่าอนาจใจเป็นสิ่งที่ไม่ควรทําจะอ้างว่าเคารพคูบาจารย์ไม่ควรทำแบบนั้นด้วยความรู้สึกของดิฉันนะเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทําเอออ,อยากจะเก็บล่างไว้ไว,ไว้ก็เข้าใจแหละ แต่ก็ควรให้อยู่ในฐานะที่เป็นปูชนียสถานเออแต่จริงๆสิ่งที่เราเคารพจริงๆมันไม่ใช่ร่างนะมันไม่ใช่ร่างที่ไม่เน่ามันไม่ใช่ความศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์มันไม่มีถ้าพระศักดิ์สิทธิ์ก็เสร็จแล้วร่างไม่เน่าไม่เปื่อยอย่างเงี้ยฮนะดันั้นเราก็ต้องไปกราบไหว้บูชามัมมี่้วที่มันมีวิธีการมาตั้งหลายพันปีแล้ว เคยเห็นไหมมีหญิงพรหมาจารีที่เขาโยนลงป่องภูเขาไฟอ่ะแล้วพอไปอยู่ข้างล่างแล้วล่างมันไม่เน่าเนี่ยต้องกาบหญิงพรหมาจารด้วยหรือเปล่าไม่รู้ที่ฉันไม่ท,ฉมทิฉันไม่ทราบนะเออแต่ว่าถ้าพูดเรื่องว่าล่างไม่เน่าแล้วศักดิ์สิทธิ์อันนี้ต้องมาคุยกันแต่ถ้าพูดว่าก็ตั้งใจจะเก็บล่างท่านไว้แหละเป็นเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านสั่งไว้เองมีบางรูปที่ท่านสั่งไว้นะว่าไม่ให้เผาร่างท่านอย่างหลวงปู่สด แต่หลวงปู่สดนี่เขาไม่เปิดหีบเลยนะไม่เคยเห็นเขาเปิดหีบเลยนะแล้วก็นอนในโรงทึบแล้วก็ล่างท่านก็เลี้ยงลูกพระลูกเนนที่วัดปักน้ํามาหลายชั่วอายุคนนะกระถิ่นเนี่ยจองกันแบบชั่วลูกชัว่วหลานเลยเข้าใจถ้าจะเก็บไว้หรือถ้ามันเป็นความประสงค์เป็นอะไรแต่ต้องเก็บไว้ในฐานะเป็นเครื่องระลึกเป็นสังขานุสติพอได้ไม่ผิดลอก แต่อย่าไปมองว่าการที่ไม่เน่าไม่เปื่อยเพราะศักดิ์ิทธิ์ไม่ใช่นะไอสิ่งที่ทําให้ศักดิ์ิทธิ์คือน้ํายาค่ะน้ํายารักษาสภาพศพอันนั้นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์ิทธิ์ยิ่งกว่าน้ามนต์อีกสามารถรักษาสภาพศพได้เนี่ก็รู้กันอยู่ก่อเข้าไปอะไรเข้าไปทุกปีทุกปีก็ต้องเอาล่างมาดูแลกันปีหน,น,นึ่งนะเนี้ยเป็นเรื่องพื้นฐานถ้าพระสอนเรื่องพวกนี้ให้โยมแบบเข้าใจมันก็จะหมดคำ แล้วเราก็จะเข้าใจเวลาเราไปกราบล่างครูบาอาจารย์อะไรอย่างงี้ก็รู้เหตุผลก็เข้าใจก็จะไม่มีดราม่าแต่ถ้าพยายามไปชูเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เพราะล่างไม่เน่ามันก็จะมีปัญหาให้คนกังขาและสงสัยเพราะแม้โดยโดยพื้นฐานของหลักธรรมมันก็ผิดออสังขารลานิจจาไม่มีสังขารทั้งหลายที่ยังไม่มีอันนี้คําสอนเบสิกพื้นฐานทางศาสนาเลยสังขารที่ยังไม่มี มีแต่สังขารไม่เที่ยงขยะวยะธรรมามีอันขิ้นไปและสืบไปเป็นสภาพอืไม่มีใครสักติดกว่าพระพุทธเจ้าแล้วถ้าล่างพระพุทธเจ้าเผาแล้วไหมก็คือจบแล้วแต่พระเกจิยุคนี้มันจะไปสักติดกว่าพระพุทธเจ้าก็ให้มันรู้ไปสิแต่ศักดิ์สิทธิ์กว่าศาสตาตัวเองก็ให้มันรู้ไปอันนี้เขาเรียกว่าล้ำเกินศาส,ะสะดานี่ก็เกินไปมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เข้าใจกันให้ถูกต้องมองกันให้ถูกต้องมันก็มองได้มันไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายถ้าทางเดียวถ้ามองสองมุมก็มองได้แต่อย่าไปชูเรื่องความศักด์สธ์ก็ล่างไม่เนา่ามาพูดเพิ่มเติมจากดามา่าเดี๋ยวกลัวคนมัวแต่ไปดามา่าเรื่องการใช้คําพูดของอาจารย์เบียร์แล้วก็จะไม่ได้ไม่ได้เห็นประโยชน์จากประเด็นที่มีคนถามในไลฟออ์ว่าการที่พระมรณะภาพแล้วล่างไม่เนา่าไม่เปื่อยเนี่ยมันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ไหมไม่ค่ะสังขารทั้งหลายที่ สังขารร่างกายของคนที่ตายไปแล้วมีค่าเท่ากับท่อนไม้ท่อนฟืนที่หาประโยชน์ไม่ได้พระก็สวดบางสกุลเป็นกันทุกวันอับศรัทธาวาสบ้างอจิลังวัตยังกายโยปัทวิงอติเตสติชุตโตอเปตวิญญาโนนิรัตทั้งวะกะลิงขลังประดุดดังว่าท่อนไม้ท่อนฟืนหาประโยชน์ไม่ได้ของหาประโยชน์ไม่ได้ไม่ใช่ของศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เป็นของที่มีประโยชน์แค่พิจารณาเพื่อให้เห็นธรรมให้เกิดปัญญาเป็นวิปัสนาเกิดปัญญาเห็นพระไตรลักษณ์ก็จะได้ปัญญากราบไหว้ครูบาอาจารย์เห็นว่าโอ้ขนาดครูบาอาจารย์เรายังหนีไม่พ้นเลยความตายยังหนีไม่พ้นความเสื่อมก็จะได้ปัญญานะคะฝากไว้ค่ะเดี๋ยวจะดราม่าก,กันอย่างเดียวและไม่ได้ประโยชน์นะคะ